อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด ทนไม่ไหวทนไม่ไหวอยากย้ายไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด หลวงตาจ๋าช่วยหนูด้วยหนูอยากไปอยู่วัด
อยากมีผัว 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 อยาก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 มีผัว
ตราตราตราตอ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 ตรา
ห้องกันแน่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 
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
ตั้ง